สวัสดีครับ ในระหว่างผมขับรถกลับบ้านนะครับ นี่ครับคือรอยช้างที่เขามาเมื่อคืนนี้ครับ เขามาตามถนนเส้นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เขามาตามถนนเส้นนี้ครับ เขาเริ่มมาจากทางทิศทางไหนนะครับ นี่คือมาจากฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ แต่ว่าฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่ฝั่งนี้มาจากในหมู่บ้านแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เนี่ยยังมีรอยเดินมาอยู่นะครับ เนี่ยครับ ยังมีรอยเดินอยู่นะครับ มีครับ ยังเดินมาอยู่ครับ ตามถนนมาเนี่ยครับ เห็นรอยไหมครับ นี่ครับ รอยเขาครับ นี่ครับ รอยเขาเดินอยู่นี่ครับ มาถึงตรงนี้น่าจะกลับคืนนะครับ ไม่กลับ ยังมีรอยอยู่ครับ ยังมีรอยวนเวียนอยู่ตรงนี้เยอะมากครับ แสดงว่าอยู่ตรงนี้เยอะมากครับ อยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงครับ ก่อนที่จะเข้าไปหาผมนี่แหละครับ เพราะเขาเข้าไปหาผมช่วงตี 1 นี่ครับ แต่ทางนี้ไม่มีครับ ไม่มี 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 เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามาจากทางไหนนะครับ ไม่มี เขาน่าจะเดินมาตรงนี้แล้วเขาก็กลับคืนนะครับ กลับคืนไปหาผมนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็วนกลับคืน กลับที่เห็นเมื่อกี้อาจจะเป็นรอยเดินหันหน้าไปนู้นนะครับ หันหน้าไปนู้นครับ ไปนี่คือคลองทำนบก่อนจะถึงกระท่อมนาผมนะครับ ไปทางนี้ก็ไปกระท่อมนาผมครับ ไปอีก 100 เมตรก็ถึงแล้วครับ แต่ช้างน่าจะมาจากฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ ถ้าจะมาจากฝั่งนี้นะ ยังมีรอยอยู่ครับ ยังมีรอยอยู่ครับ นี่ครับ ถ้าใครมาหาปูหาปลากลางค่ำกลางคืนครับ อันตรายครับ อันตรายครับ คนในพื้นที่เขาไม่ออกมาหากินกันนะครับ เป็นคนทางอื่นมาไม่รู้ก็มาโดนช้างเหยียบ ช้างกระทืบครับ เพราะว่าไม่รู้ตำแหน่ง ไม่รู้ที่ที่จะไปจะมานะครับ นี่ครับ รอยของเขาครับ ใช่จริงๆครับ ช้างตัวนี้มาจากฝั่งตะวันออกครับ ครับ รอยเดียวกันเลยนะครับ ใต้พื้นฝ่าเท้าของเขาจะมีรอยอย่างนี้ครับ เนี่ย จะเป็นขรุขระแบบนี้ครับ ช้างตัวนี้เคยอยู่ฝั่งตะวันออกมาก่อนครับ เพราะว่าผมเจออยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ รอยเขาจะเนี่ยดูชัดๆให้ดูชัดๆเลยครับช้างตัวเดียวกันครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ รอยเขานะครับ ใหญ่มากครับนี่คือมือของผมนะครับ2 คืบครับ น่าจะประมาณ40ผ่าศูนย์กลาง45 เซนนะครับ ช้างตัวนี้ เคย เจอหน้ากับผม จังๆหลายรอบแล้วครับเนี่ยตัวนี้ครับ เขา อาจจะโมโหผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขาถึงมาเจอเขาอยู่ฝั่งนี้อีกครับคือฝั่งนี้คือเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันตก ตรงนี้ก็มีรอยมาแค่นี้ครับ มีมาแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะตามไปดูอีกว่าฝั่งนู้นจะมีไหมนะครับ ตัวนี้ผม รับรองได้ครับเป็นช้างตัวเดียวกัน กับฝั่งตะวัน ออกนะครับ น่าจะเป็นเจ้ารถถัง หรือเจ้ารถเกาะนี่แหละครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเจ้ารถเกาะงาเขาไม่ยาวครับ งาเขาไม่ยาว แต่ตัวนี้งายาวครับคือตัวเดียวกันเลยครับตัวนี้ เมื่อก่อนผม ปีที่แล้วครับผมทำนาอยู่ฝั่งนู้นครับ เขาเคยเดินไปหาผมที่กระท่อมเลยครับเนี่ย ช้างตัวนี้ครับตัวเดียวกันครับ ผมจำได้ครับตัวเดียวกันครับไม่มีตัวไหนเป็นรอยแบบนี้ครับ มีตัวนี้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกนะครับ ว่าเขาจะมาจากทางนู้นจริงไหมหรือว่าเขามาแค่นี้แล้วเขาเดินกลับเข้าไปในกระท่อมผม ที่ผมได้ไล่กันเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีรอยไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีครับแสดงว่าเขามาจากเส้นนั้นแหละครับ ถ้าผมลงไปสังเกตดูดีๆจะเห็น จะรู้ว่า เขาหันหน้าไปทางไหนครับเพราะว่ามันจะมีรอยเล็บเขา บ่งบอกให้รู้อยู่ครับว่า เดินหน้าไปทางไหนครับ ไม่มีนะครับทางนี้ไม่มีนะครับนี่เป็นฝาย ทำนบออกมา เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นครับเขาน่าจะมาจากฝั่งนู้นนะครับ มีรอยอยู่ตรงนี้อยู่ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเก่าหรือรอย น่าจะเป็นรอยเก่านะครับ น่าจะไม่ใช่รอยเมื่อคืนครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้แถวนี้เดินหมดครับ กลางคืนนี้ต้องระวังตัวมากนะครับ เขาจะเดินบ่อยมาก เขาเดินทุกซอยเลยครับ ไปดูกันครับว่าเขามาจากทางไหนนะ น่ากลัวครับ ถ้าเป็นช้างฝั่งตะวันออกนะครับ เพราะเขาทำร้ายคนครับ แต่เมื่อคืนเหมือนคุยกันรู้เรื่องนะครับ ครับ ไม่มีนะครับ ทางนี้ไม่มีครับ เนี่ยตามป่ายางแถวนี้เขาก็เดินประจำครับ แต่คนแถวนี้เขาชินแล้วครับ เราไปดูกันครับ ว่าเขามาจากทางไหน มีไหม เดินตามทางมาเลยหรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี น่าจะมาจากทางที่ทำเลนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีร่องรอยมาถึงนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นกันครับ ว่าเขาข้ามมาจากตรงนู้นหรือตรงไหนนะครับ ถ้าไม่ข้ามมาตรงนี้ก็ต้องมาจากฝั่งนู้นครับ ฝั่งบร5ครับ ข้ามถนนลาดยางมาเลยครับ มาตรงฝั่งบร5เลยครับ แต่ว่าเสียงเมื่อคืนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ ตรงที่ว่าช้างฝั่งตะวันออกนะครับ ได้ข้ามมาหากินฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ได้มาเจอช้างที่เขาอยู่ฝั่งทิศตะวันตกอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่พอใจกันยังไงหวงที่กันก็ไม่รู้นะครับ เมื่อคืนนี้ครับ เสียงเขาร้อง เสียงเขาเดิน เสียงเขาอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าช้างฝั่ง ฝั่งตะวันออกอะ ไม่รู้ว่าเคยมาอยู่ฝั่งตะวันตกฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ค่อยได้มาก็มาเจอกันก็เป็นการหวงที่กันนะครับ มีป่ามะม่วง คือป่ามะม่วงนะครับ ช้างก็ออกมากินมะม่วงเหมือนกันครับ เขาก็เฝ้ากันเหมือนกันครับ โอเคครับ แสดงว่าวัวเมื่อคืนนี้ไม่ได้มาจากทางนี้ครับ เขาน่าจะมาจากฝั่ง บล.5 ครับ เพราะผมดูร่องรอยการมาของเขา น่าจะมาจากฝั่งโน้นครับ ยังไงฝากพี่น้อง FC ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ